สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่อิมค่ะ
พี่โบ๊ทครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่โบ๊ท
วันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบความเป็นกรดในดินครับ
อ่ะก่อนจะมาทดสอบความเป็นกรดในดิน งั้นเราไปเก็บตัวอย่างดินกันก่อนเลย
ไปกันเลยครับ
โดยเราจะนำดินที่ได้จากทุ่งนาทั้งสองแหล่งมาทดสอบเพื่อเปรียบเทียบหาความเป็นกรดในดินค่ะ
หลังจากที่เราไปเก็บตัวอย่างดินจากสองแหล่งแล้วนะคะ ก่อนจะเริ่มทำการทดลอง เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนเลย หนึ่ง น้ำอัญชัน สอง มะนาว สาม ช้อน สี่ น้ำเปล่า ห้า ดินจากแหล่งที่หนึ่ง และ หก ดินจากแหล่งที่สองค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะเทน้ำนะครับ ผสมตัวอย่างดิน แล้วเราก็จะใช้ช้อนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ นี้ครับ แล้วเราก็จะพักตัวอย่างดินนะครับ ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อรอการตกตะกอนของดินนะครับ ครับ ในระหว่างที่เรารอตัวอย่างของดินตกตะกอนนะครับ เราก็จะมาทดสอบความเป็นกรดของดินจากน้ำดอกอัญชันกันนะครับ โดยในสภาวะปกติ น้ำดอกอัญชันก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ เมื่อเราผสมกรดลงในน้ำดอกอัญชันนะครับ น้ำดอกอัญชันที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง เมื่อทำปฏิกิริยากับกรดครับผม เปรียบเสมือนกับดินที่มีความเป็นกรดนะครับ ถ้าดินมีความเป็นกรดมาก ก็จะเปลี่ยนสีของน้ำดอกอัญชันจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงแดงเช่นกันครับ ครับ ต่อมาเราก็จะมาทดสอบความเป็นกรดของดินกันนะครับ หลังจากที่เราได้พักดินทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะครับ โดยเราจะตักน้ำดินที่ตกตะกอนแล้วนะครับ ลงไปในน้ำดอกอัญชันนะครับ ประมาณ สี่ช้อนนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทดสอบดินจากแหล่งที่สองกันนะครับ โดยเราก็จะตักน้ำดินที่ตกตะกอนนะครับ ลงไปในน้ำดอกอัญชัน ครับต่อมานะครับ เราก็จะมาทำการเปรียบเทียบระหว่างดินจากแหล่งที่หนึ่ง น้ำอัญชัน และดินจากแหล่งที่สองกันนะครับ โดยเรามาดูสีของดินจากแหล่งที่หนึ่ง โดยจะสังเกตว่าสีของดินจากแหล่งที่หนึ่งนะครับ เมื่อผสมกับน้ำของดินแล้ว น้ำของดอกอัญชันจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงแดงนะครับ ต่อมาจะเป็นดินจากแหล่งที่สองนะครับ โดยเราจะสังเกตว่าสีของน้ำดอกอัญชันนะครับ ที่ผสมกับน้ำของดินนะครับ จะยังคงเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ผลจากการทดลองนะครับ สามารถสรุปได้ว่า ดินจากแหล่งที่หนึ่งจะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะครับ เนื่องจากสีของน้ำดอกอัญชันมีการเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงแดงนะครับ ส่วนดินจากแหล่งที่สองไม่มีความเป็นกรดนะครับ เนื่องจากสีของน้ำดอกอัญชันยังเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับความรู้เรื่องการทดลองความเป็นกรดของดิน น้องๆคนไหนหรือผู้ปกครองทางบ้านนะคะ อยากที่จะทดลองความเป็นกรดของดินที่บ้านดูนะคะ เราก็สามารถหาอุปกรณ์การทดลองได้ง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้พี่อิม
พี่โบ๊ท
ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ